การที่คุณเจิมศักดิ์กับพวกไปฟ้องศาล
ครับ
มันเหมือนทำกระสุน
อืมเออ
ลั่นใส่พวกเดียวกันเอง
อ๋ออ๋อ
เพราะ
ครับ
ในยุทธจักรอีกเช่นกันมันก็เป็นที่รู้กันแหละ
อือหือ ครับ
ว่าการไปฟ้องศาลแพ่งของคุณเจิมศักดิ์เนี่ย
อือหือ ครับ
ก็ต้องการที่จะให้กลุ่มของดรปิยสวัสดิ์
อ่าอ่า
กลับเข้าไปดำรงตำแหน่งกรรมการอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องเหนียมไม่ต้องอายกันเอากันตรงๆฉะนั้น
อ่า อ่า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  ครับ
งานนี้เขาบอกว่ามันเป็นการทำกระสุน
อืม อือหือ
ลั่นใส่พวกเดียวกันเองเพราะมันเท่ากับยิ่งเป็นการตอกย้ำ
อือหือ
ว่าดรปิยสวัสดิ์ไม่ได้กลับมานั่งในบอร์ดการบินไทยนะจ๊ะ
เออเออเออ
มันยิ่งเป็นการย้ำหัวหมุด
เออเออนะครับ
หนักเข้าไปอีก
เออหนักก็ไปอีกชัดเจนก็ไปอีกนะครับ
แต่มันไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นเพราะกระสุนนัดนี้
อืม ครับ
ของคุณเจิมศักดิ์เนี่ย
อ่า
มันก็กระทบชิ่งไป
อืม
ถึงอีกหลายต่อหลายส่วน
อ่าอ่าหลายส่วนเลยนะ
ที่น่าเป็นห่วงวันนี้พอคำสั่งศาลออกมากลับมาที่ข้อเท็จจริงอย่างที่เราตั้งเป็นข้อสังเกตนะฮะอย่างข้อสังเกตแรกก็เท่ากับว่าเฮ้ยการบินไทยนี่สุญญากาศเลยไหม
อืม อ่าอ่าอ่า
คือ completely ไม่มีบอร์ดเลย
ครับ
จนภายหลังมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ปรากฏว่าการบินไทยยังมีกรรมการเหลือนะ
อือฮึ อ่าเหลือนะเหลืออยู่
ก็คือหกรายเดิม
อ่าหกรายเดิม
ที่ยังคงดำรงตามวาระอยู่
อ่าใช่
และไม่ได้ถูกต่อวาระหรือถูกเลือก
<chuckles> อ่าอ่าอ่า
ในการประชุมนัดวันที่สิบเก้า
อ่าใช่
ธันวาคมฉะนั้นหกท่านยังดำรงตำแหน่งอยู่
อ่าใช่ยัง
ซึ่งหกท่านนี้ก็รวมประธานบอร์ดคือท่านปลัดรวรน
อ่า
แสงสนิท
อ่าใช่ใช่
วันนี้
ครับ
มีกลุ่มคน
ครับ
ที่มีพฤติการในลักษณะอยากสนุก
อืม อืม
แต่ไม่จ่ายตังค์
เออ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 
แล้วก็ทำประหนึ่งว่า
อืม
การบินไทยเป็นสมบัติของตัวเอง
อืมอืมอืมเออ
ทั้งที่ไม่รู้สิ
อืมอืม
ได้จ่ายสักแดงไหมอ่าหรืออ่ะโอเคก็บางส่วนก็เป็นผู้ถือหุ้นด้วยแต่ก็
เออ อืมอืมอืม
ถือเท่าไหร่อ่ะ
อ่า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 
ไม่รู้แต่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับเขาเอาด้วยแล้วเนี่ย
เขาคลอดมตินี้ออกมา
เออท่านน่ะสิ
และกลายเป็นว่ามติที่คลอดออกมาวันนี้เป็นหมันไปซะอย่างนั้น
<chuckles> อืมอืม เออเออนั่นน่ะสิ
แล้วแบบนี้
ครับ
พรบมหาชนมีไว้ทำไมนะ